วันนี้ผมจะมาดูเครื่องกั้นรถไฟอีกแล้วครับ
อ่าวันนี้ปอร์เช่มากับใครครับ
มากับน้าแต้วกับคาเวียร์ครับ
ไหนคาเวียร์อยู่ไหนอ่ะ
คาเวียร์อยู่นี่ครับ
ไปไปเข้ากล้องอ่าไปเข้ากล้อง
อื
จับมือน้องไป
ม
วันนี้ผมจะมา ดูรถไฟแต่ยังแต่ไม้กั้นยังไม่ลงเลยครับ
อ๋อวันนี้ต้องรออีกเนาะ
มันต้องรอมันมาจากโคราช
โอเคค่ะงั้นเรารอก่อน
ของเราอยู่ในรถลูก
วันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้อากาศ สบายมากเลยครับ
อากาศสบายเหรอ หมายถึงว่ามันไม่ร้อนใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เออ แล้วมันก็มีแล้วมันก็มีรถ รถคันหนึ่งที่มาอุจากอุบลครับ ทำไมครับ
ถอยหลัง
อ่าแล้วมันมาตอนไหน
แล้วมาจากสองขบวนขบวนที่หนึ่งเป็นรถ รถธรรมดา
เกียร์มาแล้วเดี๋ยวมดกัด เดินมาเดินมา
อ๋อวิ่งเลย อ่าตอนนี้ไม้กั้นรถไฟก็กำลังจะลงแล้วนะ
รถไฟมา มันก็รถไฟก็จะลงแล้ว มันก็มาลงช้าแต่ มันก็มันลงช้านะครับ แสดงว่ารถไฟแสดงว่ารถไฟยังไม่ได้ทันมาเลย ลงก่อน
ยังไม่ได้ทันมาเหรอ โอเค
มันมันลงก่อนนะครับ
อ่า
ที่ยังไม่ได้ทันถ่ายเลย
ก็มันลงล่วงหน้านานเนาะ
เพราะว่ามันนาน มันก็เลยตรงนั้นมาแล้ว
อาเวียระวัง
อ่าปอร์เช่ระวังตกที่โคลนนะ
รถไฟกำลังจะมาแล้วครับอาคาเวียระวังตกโคลนลูก โอ้
รถไฟมาแล้ว
รถไฟด้วยนะ อาเย็นอ่า
อาเวียขยับมาอีกลูก
เย้
ปอเช่ปอเช่ระวังมดกัด ถอยหลังหน่อยนึงเออ
เย้
ไปแล้ว อ้าว
ตัดทำแบบนี้สิ
อันนี้รถด่วนเหรอ
ทำแบบนี้ให้ม้วนออก
ใช่เหรอ
พี่เขา
รถด่วนนั้นนั้นรถด่วน
จริงอ่ะ
จริง
ไป เสร็จแล้ว กลับกันเถอะเรา
ผมนี่ ผม ขอดูรถไฟอีก
ปอร์เช่น่ะเดินไม่ดูอีกแล้ว
อ่ะ ทีนี้ลาท่านผู้ชมก่อนลูก
ขอ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe ด้วยนะครับ
<laughs>